ประเด็นทางการเมืองสักหน่อย หลายคนเห็นข่าวนี้อาจจะรู้สึกว่าช้าไปหรือไม่สำหรับการพิจารณาคดีเสียบบัตรแทนกันน่ะ
ครับ
ของท่านสสผู้ทรงเกียรติ
เราได้ยินเรื่องนี้มาหลายปีแล้ว
ตั้งแต่ปีห้าหกนั่นแหละค่ะ
ค่ะ
โอ้สิบ
สิบเอ็ดกว่าปี
สิบปีเออ
ค่ะ
สิบเอ็ด ปีกว่าๆ
เออ
นะคะ ทางปปชชี้มูลความผิดแล้วนะคะสำหรับสามอดีตสสข้อมูลเป็นอย่างไรเดี๋ยวไล่เลียงให้ฟังนี่ค่ะปปชมีมติชี้มูลความผิดกรณีนายชัยวุฒิ ผ่องแผ้วสสพรรคประชาธิปัตย์นายภิรพล ลาภาโรจน์กิจอดีตสสประชาธิปัตย์และนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุในอดีตที่เสียบบัตรแทนตอนนั้นอยู่พรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันอยู่รวมไทยสร้างชาตินะคะก็คือกระทำการเข้าข่ายฝากบัตรประจำตัวอิเล็กทรอนิกส์ไว้กับสสคนอื่นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัตรเพื่อกดแสดงตนและลงคะแนนแทนนั่นเองในการพิจารณาร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของประเทศเมื่อปีนู้นค่ะปีห้าหกก็คือวันที่ยี่สิบกันยายนทั้งๆที่บุคคลทั้งสามไม่ได้อยู่ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเนื่องจากเดินทางไปกลับต่างจังหวัดโดยเครื่องบินนะคะ ก็เลยถือว่ามีความผิดทางอาญาตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะจึงเตรียมส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารหลักฐานต่างๆไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องร้องฟ้องคดีต่อศาลกันต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีสี่อดีตสสถูกศาลฎีกาพิพากษาว่ามีความผิดฐานเสียบบัตรแทนกันมาแล้วนะคะตอนนั้นเนี่ยประกอบด้วยนางสาวธนิการอดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐตอนนั้นเนี่ยโดนลงโทษจำคุกหนึ่งปีรอลงอาญาสองปีแล้วก็ปรับ สองแสน บาทนะคะแล้วก็ยังมีสามสสภูมิใจไทยค่ะก็คือนายนาทีรัชกิจประการอดีตสสบัญชีรายชื่อนายฉลองเทิดวีระวงศ์และนายภูมิสิทธิ์คงมีนะคะตอนนั้นเป็นอดีตสสพัทลุงโดยทั้งสามคนเพิ่งได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำค่ะเนื่องจากเข้าเกณฑ์พักโทษเมื่อวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ นอกจากนี้ค่ะปปชยังมีมติชี้มูลนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยสมัยแรกที่ยินยอมให้บุคคลอื่นจ่ายค่ารักษาพยาบาลแทนตัวเองจำนวนเงินสูงถึงกว่า หนึ่งล้านสามแสนบาทแล้วก็นำใบเสร็จค่ะมาเบิกกับสวัสดิการของสส ที่แม้จะเบิกได้ไม่เต็มจำนวนแต่นั่นก็หมายความว่านายณัชนนท์ยินยอมรับเงินส่วนต่างจากค่ารักษาพยาบาลที่เกินสิทธิ์จากสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและต่อมานายณัชนนท์เสนอแต่งตั้งให้หนึ่งในสามคนที่ชำระค่ารักษาพยาบาลแทนขึ้นเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวด้วยนะคะ จึงมีมติส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารพยานหลักฐานและความเห็นพร้อมสำเนาอิเล็กทรอนิกส์ไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินการฟ้องคดีอาญาต่อศาลฎีกาค่ะแล้วก็ให้เสนอศาลวินิจฉัยเอาผิดนายณัชนนท์ฐานฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงอีกด้วยนะคะ
นะเปิดต้นปีมาก็การเมืองร้อนแรงเลยนะครับ แล้วต้องตามมันอีกเรื่องด้วยเหมือนกันกรณีพรรคประชาชน
ค่ะ
แล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยในอดีตเป็นพรรคก้าวไกล
อืม
นะที่ปปชเนี่ยรับมีการตรวจสอบเรื่องของผิดจริยธรรมร้ายแรงที่ลงชื่อแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สี่สิบสี่ สสพรรคก้าวไกลในขณะนั้นเดี๋ยววันคงจะมีความคืบหน้าให้ติดตามกันด้วยในช่วงต้นต้นปีแบบนี้นะครับ
ช่อง
HD ที วี เพื่อคุณ